สวัสดีปีใหม่ครับ ปีใหม่หลายคนก็ยังมีความสุขกับการฉลองปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้เป็นวันแรกของปีพ.ศ. 2569 และปีใหม่ในช่วงเดือนมกราถึงต้นเดือนกุมภานี้ เรื่องที่สำคัญก็คือการเลือกตั้งนะครับ หลายคนก็ยังมองว่านะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้จะเลือกใครเป็นนายก และคำถามวันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามเดียวกันว่าอยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี <laughs> นะครับ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับนะเราจะหลีกเลี่ยงในการตอบคำถามนี้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้นยังไงก็ต้องมีนายกรัฐมนตรี จริงอยู่ครับโพลณเวลานี้นะเกือบ 20% นะที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกใคร หรือยังไม่รู้จะเลือกใครที่มีความเหมาะสม อันนี้คือโพลนะครับนะเกือบ 20% ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่อยากจะเรียนท่านทั้งหลายว่าต่อให้เราไม่รู้จะเลือกใครเป็นนายกหรือยังเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมขนาดไหนเพียงใดเราก็ต้องเลือกครับ เพราะนะครับยังไงก็ต้องมีนายกรัฐมนตรี เราต้องเลือกคนที่คิดว่าเราว่าใช่นะคำว่าใช่ในที่แบบว่ามีความรู้ความสามารถความซื่อสัตย์สุจริตนะพูดง่ายๆคนดีมีฝีมือนะครับมองอนาคตไกลนะในการบริหารประเทศมองพรรคมองทีมเวิร์กมองทีมงาน ก็ต้องเลือกแบบนั้นครับไม่เลือกไม่ได้นะวันนี้อยากจะออกมาเตือนว่าไม่เลือกไม่ได้ต่อให้ไม่รู้จะเลือกใครแต่สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจเลือก เพราะว่าคะแนนบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์นั้นเนี่ยนะครับต่อให้เลือกยังไงเขาก็จะเฉลี่ยออกมาก็คือมีสสบัญชีรายชื่อ100คนอยู่ดีนะครับเพราะตัวหารมันก็จะน้อยลงเท่านั้นเองแต่สุดท้ายก็ต้องเลือกนายกเพราะเราต้องกล้าตัดสินใจว่าจะเลือกใครเป็นนายกวันนี้ไม่มีเวลาคิดแล้วว่าเอาจะมีใครมาเพิ่มอีกไหมไม่มีแล้วครับนะถ้าพรรคเพื่อไทยก็มีศาสตราจารย์ดร.ยศนันท์หรืออาจารย์เชนอันนี้เป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทยในการเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าไปดูพรรคประชาชนก็จะมีคุณเท้งใช่ไหมคุณเท้งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถ้ามาดูภูมิใจไทยก็แน่นอนครับคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถ้าจะเลือกก็จะดูกันจริงๆณเวลานี้ผมว่าน่าจะมี3คนนี่แหละนะที่มีโอกาสส่วนร้อยเอกธรรมนัสนี่ผมว่าแหมนะครับไม่รู้จะพูดคำไหนนะไม่รู้จะมีสักกี่คนที่จะบอกว่าอยากให้คุณธรรมนัสเป็นนายกรัฐมนตรีผมว่ามีไม่รู้สักกี่คนนะ <laughs> หลายคนโอ้ยพ่อค้าแป้งมาเป็นนายกคงไม่ไหวอะไรตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การเลือกไม่ได้ว่าใคร แต่ว่าถ้าดูเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ยากนะครับ นอกเหนือจาก3คนนี้3ท่านนี้นะครับ ในการที่ประชาชนจะตัดสินใจเลือกนี่นะครับ ทางพรรคเพื่อไทย อาจารย์เชน หรือว่าศาสตราจารย์ดร.ยศนันท์นี่ก็โอ้ลุยหาเสียงกับหัวหน้าพรรคอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน ก็สุดๆอะนะครับ ในด้านการอะไรนะอะไรเขาเรียกนะ ในการที่จะออกไปพูดไปคุย นะ ในการปราศัยนี่ก็ซัดกันอย่างเต็มที่นะครับ ด้านคุณอนุทินอันนี้ก็เต็มที่เหมือนกัน เป็นเรื่องธรรมดาเขาเรียกว่าใส่อะไรได้ก็ต้องใส่แล้วครับนะช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเป็นกระสุนนะ ก็ BM 21เลย <laughs> ถ้าเป็นกระสุนนะถ้าเทียบกับไทยกับกัมพูชารบกันก็เป็น BM 21ยิงกันไม่ชุดๆเลยล่ะครับนะเวทีดีเบต คุณ อนุทินบอกว่าเอ้ยผมไม่เอาอะผมไม่ดีเบตกับใครทั้งนั้นก็แล้วแต่นะครับส่วน อาจารย์เชนหรือว่าอาจารย์ดร.ยศนันท์บอกว่าพร้อมดีเบต นะครับพรรคส้มนะคุณเท้ง นะ ก็พร้อมดีเบตอันนี้ก็ ซัดกันอย่างเต็มที่พรรคส้มก็จะมีจุดอ่อนณเวลานี้ช่วงนี้ก็คือนี่แหละหลายๆเรื่องโดยเฉพาะยิ่งการจับเรื่องผู้สมัครสสที่จับยาเสพติดโอ้นะครับเมื่อเช้าอ่านข่าวเขาไล่ยึดทรัพย์เป็นเครือข่ายเลยทีเดียวอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดด้อยแม้พรรคประชาชนจะบอกว่านี่เห็นไหมเราเอาจริงเอาจังนะครับใครรู้แบบนี้เราเอาออกกันทีแต่ว่าเขาก็มองว่าเอ้าหัวหน้าพรรครับรองมาแล้วครั้งแรกนะครับมาจับได้ภายหลังถ้าเขาจับไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าตำรวจเกิดจับไม่ได้เป็นสสขึ้นมาอะไรจะเกิดขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่สังคมเขาจะมองนะครับเรื่องป้ายหาเสียงนะที่เอาป้ายพรรคเพื่อไทย ไปทำลายพรรคเพื่อไทยแล้วก็ป้ายตัวเองไปติดอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ประชาชนเขาหันมามองเช่นเดียวกัน สุดท้าย นะครับก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่ายังไงเราก็เลือกนายกรัฐมนตรีเราต้องเลือกครับ นะในบรรดาเกือบ 20% ไม่รู้จะเลือกใครสุดท้ายท่านต้องเลือก นะต้องตัดสินใจเลือกครับ นะถ้ามันไม่มีดีเลยก็เอาที่มันเลวน้อยที่สุดอะ <laughs> ถูกไหมล่ะแต่ว่าถ้าดูแผลนะผมว่า ศาสตราจารย์ดร.ยศนันท์นี่มาใหม่ซิงๆ นะครับแผลหรือตำหนิยังไม่มีส่วนคุณอนุทินก็เห็นกันอยู่คุณเท้งอันนี้ก็เห็นกันอยู่ใช่ไหมฮะหัวหน้าพรรคประชาชนนี่อันนี้ก็เห็นกันอยู่ว่าเหมาะหรือไม่เพียงใด นะเอาครับวันนี้ออกมาพูดในวันต้นปีหรือวันปีใหม่ อยากจะบอกท่านทั้งหลายที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ ต้องตัดสินใจ และก็คงจะต้องเป็นคำถามนะครับ วันนี้รายการตรงไปตรงมาเราเนี่ย ตรงประเด็นเราเนี่ยนะครับ เอากันแบบตรงๆนะครับ เป็นรายการที่ไม่ล็อกสเปค ใครชมใครฟังทั้งนั้น ก็ถามกันตรงๆว่าอยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะ อย่าไปตอบว่าไม่อยากให้ใครนะ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ ยังไงก็ต้องมีนายกรัฐมนตรี จะมาจากพรรคไหนเท่านั้นเอง ท่านอยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี อันนี้ช่วยๆกันแสดงความคิดเห็นกันมาก็เยอะนะครับ เยอะๆนะ ช่วยกันแชร์ไป เราก็จะได้เห็นว่า นะครับ เอาอย่างน้อยๆเนี่ย เอาละ วัดกันในเบื้องต้นกันก่อน <laughs> ครับ วันนี้ต้นปี แน่นอนครับ ผมเห็นความสำคัญของการเลือกตั้งท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่หรอก ผมเห็นความสำคัญต่อการเลือกตั้งนะ ผมอยากได้นายกรัฐมนตรีที่เป็นคนดี มีความสามารถจริงๆนะครับ คิดเพื่อบ้านเพื่อเมืองจริงๆ ไม่ได้คิดเพื่อส่วนตนเป็นหลัก ผมอยากได้อย่างนั้นจริงๆ อยากได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นผู้แทนของประชาชนจริงๆนะครับ ไม่ใช่ไปหาประโยชน์ อันนี้คือความเห็นของผมนะครับ ผมไม่ได้ลงเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องอะไรกับใครยังไงนะ ผมก็คิดของผมแล้วก็พูดของผมแบบตรงๆ เพราะว่าผมไม่ใช่ผู้สมัครในการรับเลือกตั้งนะครับ ผมไม่ได้ลงสมัครในการเลือกตั้งนะครับ อ่ะ ฝากทุกท่านนะครับ อยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคำถามสำหรับวันนี้ เอ้า ตอบกันมา ไม่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะเป็นความเห็นของเราเอง ไม่มีปัญหา กกต. ไม่ได้ห้ามนะครับ ว่าคุณจะพูดถึงใครครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่าน โชคดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ